สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีนี้สำคัญมากคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เขาจะดำเห็นไหมคะเขาออกรุ้งค่ะเนี่ยค่ะยี่สิบห้าตังค์สองห้าสี่สี่คือเขาอยู่ในแผง ก็จะมี อันนี้ก็เป็นตัวติดนะคะหนึ่งในสิบ นะคะเหรียญสิบบาท ค่ะ หนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะเขาเป็นทองเหลืองค่ะปีสี่สี่แต่สังเกตดูนะคะทุกแผงก็จะออกออกรุ้งอย่างนี้เลยค่ะ สองห้าสี่สี่ แผงนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทโดยประมาณนะคะโดยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท เพราะว่าเหรียญนี้เหรียญเดียวอ่ะก็ซื้อหากันไม่ผ่านใช้ก็ สองพัน ค่ะเหรียญเหรียญเดียวเนี่ยนะคะเหรียญเดียวเนี่ยไม่ผ่านใช้แบบนี้ออกออกรุ้งแบบนี้ออกน้ำทองอะไรเขาเรียกออกน้ำทอง ออกรุ้งออกน้ำทองแบบเนี้ย ได้สองพัน เพราะฉะนั้นแผงอันเนี้ยมีราคา แผงปีพศสองห้า สามสี่ เขาเป็นสนิมเขียวเขาอยู่ในแผงแบบนี้นะคะแผงที่เป็นพลาสติกอ่อน เนี่ยเห็นไหมคะขอบเขาเขียวหมดเลยเขาเป็นสนิมเขียวขอบเขียวหมดเลยเนี่ยสองห้าสามสี่เหรียญสวยเขา มีข้อมูลน่าจะบอกเหรียญเนี่ยผลิตจากต่างประเทศ ยี่สิบห้าสตางค์ก็เป็นตัวติด ห้าสิบสตางค์ก็เป็นตัวติดห้าสิบสตางค์เนี่ยเป็นเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สองรองจากสามศูนย์ ห้าสิบสตางค์หายากสุดราคาแพงสุดก็สองห้าสามศูนย์นะคะ ที่รองมาก็เนี่ยค่ะสองห้าสามสี่ ก็เป็นหายากนะคะ แล้วก็ เหรียญนี้ก็สวยค่ะ เหรียญสิบบาทก็เป็นตัวติด อันดับที่ห้านะคะสองห้าสามสี่อันดับที่ห้ารองจากสี่สอง อันดับหนึ่งสามสามอันดับสองสี่สามหนึ่งอันดับสามสี่หนึ่งอันดับสี่สี่สอง อันดับสามเนี่ยค่ะ สองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้าน สามแสนแปดหมื่นเหรียญ นะคะสิบบาทสองห้าสามสี่ แล้วก็ ห้าสิบสตางค์ ก็เป็นตัวติดผลิตน้อยรองจากสามศูนย์อันดับหนึ่งคือสองห้าสามศูนย์ อันดับสองก็คือสองห้าสามสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นแผงนี้ก็ ก็มีความหมายอีกแผงนึงก็เป็นแผงที่หายากอีกหนึ่งปีค่ะ